สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Your Tech for You อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จะสอนวิธีการอัปเดต ios บน iPhone นะครับ ว่าวิธีการทำจะทำยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากทุกคนกดติดตามช่อง Your Tech for You เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าของทุกคนก่อน นะครับ เข้ามาหน้าแบบนี้ใช่ไหมฮะการตั้งค่าครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนปกติเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมฮะให้เลื่อนไปด้านบนนิดนึงครับ แล้วไปหาคำว่าทั่วไปแบบนี้ครับ แล้วแตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปแตะคำว่ารายการอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ครับ นี่ครับ ทุกคนลองสังเกตด้านบนดูนะครับว่าถ้าใครรายการอัปเดตอัตโนมัติตัวนี้ยังปิดอยู่นะครับ ถ้าเกิดอยากให้เขาอัปเดตเองอัตโนมัติโดยที่เรารอให้เขาเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็อัปเดตโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเข้ากดอัปเดตตลอด ก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับโยกเปิดสวิตช์ตรงนี้นี่ครับแบบนี้นะฮะให้เขาอัปเดตโดยอัตโนมัตินะครับ เพียงเราเข้ามาแล้วก็กดแค่กดยืนยันเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใครเปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เข้ามาวิธีการอัปเดตเนี่ยตรงนี้จะเป็น 16.6.1 นะครับ วิธีการอัปเดตง่ายๆมากๆเลยครับ ให้ดาวน์โหลดและติดตั้งตัวนี้ก่อนครับ แตะเข้าไป1ทีครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใส่รหัสเครื่องของเพื่อนๆทุกคนได้เลยนะครับ นี่ครับทำการใส่รหัสผ่านแล้วก็ เข้ามาหน้าตาแบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆลองอ่านรายละเอียดดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าไม่อ่านก็กดยอมรับได้เลยครับ นะครับ ตรงนี้ก็คือให้กดยอมรับตรงนี้ไปได้เลยครับ หลังจากนั้นเขาก็จะทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับ ก็ให้รอขั้นตอนนี้สักครู่ครับ ซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับ ขอให้รอก่อนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะบอกระยะเวลาในการรอคอยว่าเราจะต้องใช้เวลาในการดาวน์โหลดแล้วก็อัปเดตประมาณกี่นาทีนะครับ ก็ให้รอตามระบบของการอัปเดตของ iPhone ของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ และขั้นตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวการอัปเดตให้อยู่นะครับ แล้วก็ใครที่จะเข้ามาอัปเดตตัว ios ตรงนี้แนะนำว่าแบตเตอรี่นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเช็คแบตเตอรี่ก่อนว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือน้อยหรือเปล่านะครับ ขอให้มากกว่า 50% ขึ้นไปนะครับ แล้วค่อยอัปเดต ถ้าใครแบตเตอรี่น้อยกว่า 50 ก็ขอให้ชาร์จแบตทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตตัวนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ระบบกำลังตรวจสอบแล้วก็ยืนยันรายการอัปเดตนะครับ หลังจากนั้นมือถือก็จะทำการรีสตาร์ท1รอบนะครับนะฮะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะทำการรีบูตเครื่องแล้วก็เข้าเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอให้รออีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าขั้นตอนใส่รหัสผ่านล็อกอินเข้าเครื่องนะครับ ค่อยใส่รหัสของเพื่อนๆทุกคนได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ถือว่าอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการอัปเดต ios บน iPhone นะครับ เพื่อนๆลองเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ดูนะครับ ถ้าหากมีปัญหาหรือทำไม่ได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวผมเข้ามาช่วยตอบคำถามให้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ